โอเคครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับก็วันนี้นะครับก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ พี พี Gamer ที เอช นะครับก็วันนี้ก็จะมารีวิว Mod อ่า Toolbox for Minecraft พี อี นะครับเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับโอเคครับก็สำหรับตัว mod นะครับก็เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับก็ใช้ลงบล็อกได้เหมือนเดิมนะครับอีกอย่างครับหน้านี่ครับนี่ครับกดเอ้ย
ตายแล้วเหรอ
นี่ครับ Launcher Option เนี่ยครับนี่ครับมันจะมีคำว่า mod PES นะครับ mod PE แล้วก็ตัว S นะครับในถ้าคุณจะลง mod อะไรคุณก็กดบวกได้เลยนะครับแล้วเวลาคุณเข้าคุณก็เข้า Toolbox for Minecraft พี อี นะอ้าวนี่ครับแอปนี้แหละครับ Toolbox for Minecraft พี อี
เขามีความ
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณรีวิวอะไรใหม่ๆนะครับก็มาดูกันเลย
เขาบินได้ใช่แล้ว
สำหรับการเอ็กซเรย์ก็ผมตอนนี้ผมให้มันเอ็กซเรย์หา redstone อยู่นะครับกับกล่องนะครับเลสบล็อก redstone นะครับเป็นแบบแร่นะครับอ่าถ้าเกิดผมขุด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 วาง diamond ก็ไม่เจอปุ๊บแล้วปิด
เขาคือซูเปอร์แมนนี่เองเขาแข็งแกร่งกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้
แป๊บหนึ่งครับ
แน่นอนไม่มีอะไรหยุดยั้งเขาได้
ไอ้ส่วนตรงนี้เอาไว้ย้ายปุ่มนะครับนะย้ายปุ่มอะไรได้ครับแต่ผมไม่ย้ายนะครับ
ทีนี้ไม่ตายนะโอ๊ะอะไรกันซูเปอร์แมนมากอบกู้โลกแล้วมีอะไรกัน
ส่วนคำว่า edit นี่ครับเอาบล็อกบล็อกอะไรก็ได้นะครับอ่าแล้วก็กด save ไปจะอยู่ลึกแค่ไหนก็นี่ครับมันอยู่ตรงนี้ครับมันอยู่ข้างล่างนะครับ
แล้วดูคนอื่น
นี่มันเหมือนผมวางอยู่ข้างนอกเลยใช่ไหมแต่ที่จริงไม่ใช่นะครับอันนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกัน
สิ่งฟิวออกไปไกลๆได้เลย
โอเคตัววัดก็เหมือนเดิมครับสามารถ enchant enchant อะไรได้บล็อกนี่ครับ enchant บล็อกนะครับวางไม่เป็นบล็อกเลยโอเคเหมือนเดิมเหมือนเดิมขอเช็คก่อนเหมือนเดิมก็เหมือนเดิมมีแค่เพิ่มมาแค่สองอย่างครับอ่าโอเคครับใครอยากเล่น mod นี้ครับเออลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนะครับโหลดเล่นกันได้ตามสบายเลยนะครับหรือไม่คุณโหลดในลิงก์ผมไม่ได้ก็เข้า Play Store นะครับโอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย